สวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะทางนี้เพิ่งกินข้าวเย็นค่ะ วันนี้ผลตรวจสุขภาพประจำปีของแอนออกมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแอนไปมีภาวะของ high cholesterol นะคะ หรือภาวะคอเลสเตอรอลสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาหารของเราก็คือจะเป็นปลานึ่งนะคะ อาหารเมนูสุขภาพกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยสุขภาพหรอกก็พูดไปงั้นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสไตล์จีนๆนิดนึงนะคะ เราจะทำปลานึ่งกับผักนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำซอสลวกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวแอนจะมาเตรียมพริกนะคะ หั่นพริกไว้นะคะ เอาไว้ทำเครื่องปรุงนะ ก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอากระเทียมมาสับๆให้ละเอียดนะคะ ถ้าทุกคนเห็นการใช้มีดของแอนอาจจะบอกว่า เออไม่ค่อยเซียนนะคะ ก็ไม่ค่อยเซียนจริงๆ เพราะว่าแอนเป็นคนกลัวมีดบาดมือมากนะคะ เพราะฉะนั้นแอนจะใช้วิธี basic แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นแอนก็จะหั่น มันเรียกว่าใบอะไรอะ <laughs> ผักชีค่ะ มันคือผักชี เดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูพิเศษนะคะ ก็คือส้มตำแซ่บๆของแอนนั่นเองนะคะ ถึงคอเลสเตอรอลเราจะสูงนะคะ แต่โซเดียมเรายังไปได้ต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนจะทำเผ็ดๆนะคะ พริก ยี่สิบเอ็ด เม็ด ความจริงคือพริกที่ซื้อมาไม่เผ็ดนะคะ แพงก็แพงเสือกไม่เผ็ดอีกจ้า อันนี้ก็คือไหปลาร้าอันศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ ที่เราจะต้องใส่ไหเป็นอย่างดี เพราะว่าคุณสามีไม่ชอบกินนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศที่เขาใช้กินกับสลัดนะคะ เราก็สลัดเหมือนกันนะ papayasalad รสชาติส้มตำของแอนนะคะ จะไม่มีรสใดโดดนะคะ แอนจะชอบกินเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดพอๆกันนะคะ จะไม่เปรี้ยวไปหรือหวานไปหรือเค็มไปนะคะ แอนจะชอบแบบพอดีพอดี วันนี้เราสับมะละกอไว้แล้วนะคะ ความจริงคือเป็นมะละกอสับจากปาร์ตี้แต่เรายังกินไม่หมดนะคะ ยังเหลือเยอะเลย วันนี้ก็เลยเอามาตำเห็นสีสันมันก็เป็นจะแซ่บแบบนี้เนาะเห็นแดงๆแบบนี้ไม่เผ็ดเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าไม่เผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวตำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานให้ดูสวยงามนะคะ ปกติไม่ได้พิถีพิถันขนาดนี้นะคะ แทบจะคว่ำครกลงเลยนะจ๊ะ แต่วันนี้ก็จะทำให้มันดูดีนิดนึงเนาะ ตอนนี้ปลาที่เรานึ่งไว้ก็เสร็จพอดีค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสเพื่อที่จะราดปลานะคะ เหตุผลที่แอนทำเป็นซอสเพื่อที่จะราดปลาและไม่กินปลาเฉยๆนะคะ เพราะว่า หนึ่งพี่แพทไม่ทานส้มตำนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้นึ่งปลากินกับส้มตำแพทก็คงจะกินไม่ได้ ถ้าจะให้เขากินปลาเปล่าๆกับข้าวมันก็ดูจะจืดชืดไปนะคะ แอนก็เลยทำเป็นซอสแบบนี้นะคะ ก็จะได้มีรสชาติสำหรับเขากินกับข้าว อันนี้เป็นสูตรที่แอนได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าใครจะลองเอาไปทำตามก็ได้นะคะ ซอสรสนี้คืออร่อยมากๆ เอาไปราดกับปลาหรือเอาไปราดกับไก่ก็อร่อยนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตรก็ เม้นมาบอกได้นะคะว่าอยากได้สูตร อยากให้ทุกคนมาได้กลิ่นตรงนี้นะคะ คือกลิ่นมันหอมมาก หลังจากที่เราเอาน้ำมันร้อนๆมาราดซอสนะคะ คือกลิ่นฟุ้งเต็มบ้านไปหมดแล้วจ้ะ แล้วก็หอมมากๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาซอสที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาราดบนปลาที่เรานึ่งไว้นะคะ พอทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดข้าวนะคะ ใส่ กระด้ง พี่โทก็มาเตรียมตัวอยากกินนะคะ แต่ว่าแอมไม่ได้ให้กินนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องมีดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะใน ไอ จี ของโทโร่มันมีเคยมีดราม่าว่า เหมือนเขาคิดว่าเราเอาอาหารแบบของคนให้พี่โทกินนะคะ ความจริงคือแอมไม่ได้ให้อาหาร ของเราให้โทโร่กินนะคะ ก็คือให้เขากินอาหารของเขาปกตินะคะ
Wait for my phone in front of his face.
กับข้าวเย็นของเราวันนี้เสร็จแล้วค่ะ ปลานึ่งราดซอสแบบจีนๆนะคะ แล้วก็ส้มตำแซ่บๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะ กินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน